สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากจะมีอาการทางระบบทางเดินหายใจแล้ว อาจจะมีอาการทางตาได้ เช่น อาจจะมีการอักเสบของเยื่อบุตา เนื่องจากว่าอาจจะมีการติดจากสารคัดหลั่งทางระบบทางเดินหายใจ เช่นการไอการจามได้ ดังนั้นการดูแลดวงตาในช่วงของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรละเลย และวันนี้ครับ ช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์กิจณรงค์จากภาควิชาจักษุวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราว่าอาการโควิดที่แสดงที่ตานั้นมีอะไรได้บ้าง และการดูแลดวงตาในช่วงโควิด สิบเก้า นั้นจะต้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ อาการตาแดงที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า กับอาการตาแดงที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปเนี่ย อาการแสดงแตกต่างกันอย่างไรได้บ้างครับ
ส่วนใหญ่เราเนี่ยอาการตาแดงที่เกิดจากโควิดหรืออาการตาแดงจากโรคทั่วๆไปครับ
ครับ
เอ่อเราสามารถที่จะแยกจากกันได้ยากครับเพราะว่าลักษณะของอาการตาแดงเนี่ยจะไม่แตกต่างกันแต่ว่าจากการศึกษาพบว่าอาการตาแดงในผู้ป่วยโควิดครับก็จะเจอได้นะครับในผู้ป่วยโควิดที่มีอาการรุนแรงอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เช่นเป็นผู้ป่วยโควิดที่ต้องแอดมิดในห้อง ไอ ซี ยู นะครับมีอาการในภาวะโดยเฉพาะภาวะทางปอดเนี่ยที่มีอาการรุนแรงครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพบว่า อาการตาแดงอาจจะเป็นอาการนำของผู้ป่วยโควิดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นจักษุแพทย์ฮะแล้วก็เจอ คนไข้คนหนึ่งที่มีอาการตาแดงในช่วงที่มีการโควิดระบาดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องระวังว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยอาจจะมี เชื้อโควิดอยู่นะครับที่เป็นอาการนำมาที่มาตรวจได้ครับ
ครับ และด้วยกลไกของการติดเชื้อที่ตานะครับ เกิดจากการที่เราสัมผัสแล้วมีเชื้อติดที่มือแล้วไปสัมผัสตาโดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อจากทางระบบทางเดินหายใจ เช่นอาจจะติดจากทางช่องปากหรือจมูกขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
ครับก่อนอื่นต้องบอกว่าดวงตากับโพรงจมูกเนี่ยครับจะมีช่องติดต่ออยู่นะครับซึ่งจะเห็นว่าทุกครั้งที่เราร้องไห้ครับก็จะมีจริงๆเป็นน้ำตาเนี่ยไหลทางจมูกนะครับบางคนก็จะคิดว่าอันนั้นคือน้ำมูกแต่ความจริงแล้วคือน้ำตาที่ไหลจากดวงตามาที่จมูกครับดังนั้นก็เลยเป็นข้อสันนิษฐานครับว่าเชื้อโควิดที่เจอในน้ำตาเนี่ยครับซึ่งสามารถเจอได้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการหลุดหลุดลอกจากโพรงจมูกเนี่ยเข้าไปที่ดวงตานะครับในขณะเดียวกันผู้ป่วยโควิดนะครับที่มีอาการตาแดงนะครับหรือมีอาการทางตาเล็กน้อยเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเชื้อโควิดอยู่ในน้ำตา นะครับถ้าเกิดว่ามีใครมาสัมผัสที่ดวงตาแล้วก็นำเข้าสู่ร่างกายของอีกคนนึงเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการติดต่อของเชื้อโควิดได้ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อสันนิษฐานอันสุดท้ายฮะก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสเชื้อโควิดนะครับแล้วก็มาขยี้ดวงตานะครับเชื้อโควิดก็อาจจะติดต่อจากดวงตาเข้าไปที่โพรงจมูกและทำให้เกิดการติดต่อโรคโควิดได้นะครับอย่างไรก็ตามการติดต่อของเชื้อโควิดผ่านทางดวงตานั้นพบได้น้อยครับซึ่งก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ
ครับมันก็แสดงว่าด้วยกลไกทั้งหมดนี้ก็สามารถติดเชื้อได้ทั้งหมดเลยทั้งการสัมผัสโดยตรงรวมถึงการขึ้นจากระบบทางเดินหายใจขึ้นสู่ดวงตาก็ได้ด้วย
ใช่ครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วอาการตาแดงจากโควิดเนี่ยฮะถ้าสมมติว่า เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีแนวทางในการดูแลรักษาอย่างไรได้บ้างครับ
การรักษาตาแดงที่เกิดจากโรคโควิดครับก็ไม่แตกต่างจากอาการตาแดงทั่วไปนะครับเราก็จะให้การรักษาที่เรียกว่าเป็นการรักษาตามอาการนะครับอาจจะให้ยาหยอดตาให้น้ำตาเทียมนะครับให้ยาหยอดตาเพื่อลดอาการคันเคืองตานะครับแล้วก็ ที่จะลดอาการตาแดงได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอาการทางตาครับก็มักจะหายไปพร้อมกับการที่ผู้ป่วยโควิดนั้นมีอาการที่ดีขึ้นครับ
ครับแต่ถ้าสมมติว่าอาการเกิดการแทรกซ้อนที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะอันตรายได้มากน้อยแค่ไหนครับเรื่องของ
ครับสำหรับอาการ ของผู้ป่วยโควิดทางตานะครับสามารถที่จะเรียกว่า มีอาการแสดงครับในเนื้อเยื่อต่างๆของดวงตาได้หมดเลยนะครับในทุกๆชั้นของดวงตานะครับเริ่มจากบางคนเนี่ยก็มาด้วยเรื่องภาวะที่มีตาแดงรอบๆดวงตาที่ผิวหนังก็มีนะครับถ้าไปที่เยื่อบุตาขาวครับก็จะทำให้เกิดภาวะตาแดงที่เราคุยกันวันนี้อาจจะทำให้มีกระจกตาอักเสบได้นะครับม่านตาอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันรวมทั้งมีรายงานว่าอาจจะทำให้เกิดเป็นวุ้นตานะครับมีการอักเสบจอประสาทตาอักเสบขั้วประสาทตาเนี่ยมีการอักเสบเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับรวมทั้งที่ได้รับรายงานในประเทศไทยไปนะครับก็คือจะมีภาวะติดเชื้อรอบๆดวงตานะครับซึ่งนี้ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เจอในผู้ป่วยโควิดที่รุนแรงที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามฮะเชื้อโควิด สิบเก้า เองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความผิดปกติทางดวงตาโดยตรงบางครั้งเนี่ยเป็นผลจากการรักษาโรคโควิดนะครับเพราะว่าผู้ป่วยโควิดเนี่ยอาจจะมีภูมิคุ้มกันที่ลดลงการได้รับยาระหว่างที่รักษาโควิดฮะก็ทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงด้วยซึ่งนี้จะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทางดวงตาได้ด้วยครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่ว่าติดเชื้อโควิดแล้วจะตาแดงเสมอไปอาจจะเป็นอาการแสดงอื่นๆที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอาการอื่นเนี่ยนอกจากตาแดงเขาจะมีอาการเช่นปวดคันตาไอ้พวกนี้มันมันมันเกี่ยวข้องกันด้วยไหมฮะ
ก็มีเกี่ยวข้องได้ครับตามลักษณะของเนื้อเยื่อในดวงตาที่ เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในชั้นลึกของดวงตาฮะนอกจากจะมีอาการคันเคืองตาแล้วอาจจะทำให้เกิดภาวะตามัวได้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อรอบๆดวงตาจากภาวะภูมิคุ้มกันที่ลดลงนะครับจากยาที่รักษาทำให้มีการติดเชื้อแทรกซ้อนนะครับก็จะทำให้เกิดมีมีตามัวนะครับแล้วก็มีภาวะปวดตาได้ด้วยอย่างไรก็ตามจากรายงานของทั้งหมดเลยครับภาวะทางตานะครับอาการแสดงทางตาในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยพบได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับผู้ป่วยโควิดนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันที่ความรุนแรงของโรคโควิดนี้ลดลงอาการแสดงทางตาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยลดลงไปด้วยครับ
ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าถ้าอยากดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลดวงตาเนี่ยในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องดูแลอย่างไรบ้างครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่เรารับทราบนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยโรคโควิดครับส่วนใหญ่ติดต่อทางด้านของทางลมหายใจจากการสัมผัสซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากการใส่เฟสชิลด์นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อในกระเด็นเข้าดวงตาโดยตรงนะครับการที่เราหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ไม่เอาเชื้อนะครับจากมือเนี่ยมาป้ายเข้าตาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผ่านทางดวงตาที่ดีที่สุดครับ
ครับครับคุณผู้ชมครับอาการตาแดงนะครับก็อาจจะเกิดจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ในเรื่องของการดูแลรักษาก็ไม่ได้แตกต่างไปจากการดูแลรักษาเรื่องของตาแดงจากภาวะอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะรักษาแบบประคับประคองหรือรักษาตามอาการได้และสามารถหายขาดได้นะครับท้ายที่สุดนะครับควรจะต้องไปปรึกษาจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อรับการดูแลรักษาที่ถูกต้องวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์จากภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับยินดีครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
มีอาการปวดฟันและมีน้ำสีขาวออกมาจากฟัน มีรสชาติเค็ม จะเป็นอะไรมากไหมคะ
อาจจะฟันผุ ผุลึกจนทะลุโพรงประสาทฟัน เป็นหนองปลายรากฟัน แล้วหนองทะลุออกมาก็เป็นได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เป็นโรค จี ซิก พี ดี สามารถทานคอลลาเจนได้ไหมคะ ในคอลลาเจนมีส่วนผสมดังนี้ คอลลาเจนไดเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ คอลลาเจนเปปไทด์ ไลซิลาไมด์
จากการสืบค้นข้อมูลพบว่า คอลลาเจนไดเปปไทด์ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ คอลลาเจนเปปไทด์ ไรเซรามายด์ ไม่ได้เป็นข้อห้ามใช้ในผู้ป่วย จี ซิก พี ดี แต่ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนตามท้องตลาด ส่วนใหญ่อาจมีส่วนประกอบของวิตามินซี ซึ่งอาจมีผลกับโรค จี ซิก พี ดี ได้ ดังนั้นหากจะรับประทานควรมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไม่มีส่วนประกอบอื่นนอกจากที่ได้แจ้งไว้ หรือถ้าไม่มั่นใจแนะนำให้นำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวมาปรึกษาแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เป็นประจำเดือนมาสิบวันแล้วค่ะ สิบเก้าวันที่ผ่านมาวันแรกของประจำเดือนกินยาคุมติดต่อกันเก้าวัน วันที่สิบเลิกกิน แต่ประจำเดือนยังมาอยู่เลยค่ะ เพราะอะไรคะ
ควรมารับการตรวจอาจจะมีติ่งเนื้อผิดปกติที่บริเวณปากมดลูกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
คุณพ่ออายุ เก้าสิบเอ็ด ปี รักษาเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ เนื่องจากท่านปัสสาวะกระปิดกระปอย และได้รับยาคาดูล่า เอ็กซ์ แอล สี่ มิลลิกรัมมารับประทานก่อนนอน หนึ่ง เม็ด ทำให้ท่านปัสสาวะมากขึ้นและไม่มีอาการข้างเคียง ท่านได้ทานยานี้มาเป็นเวลา หกสิบ วันแล้วค่ะ อยากทราบว่าควรทานต่อไปได้ไหมคะ และทานติดต่อกันได้นานเพียงใดคะ
ยารักษาต่อมลูกหมากโตอาจจะทานต่อเนื่องกันได้เป็นเวลานานแต่ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์เพราะมีโรคหลายอย่างที่อาจจะทำให้มีปัญหาการถ่ายปัสสาวะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
มีผื่นขึ้นบริเวณด้านหลังเป็นมาหนึ่งวัน ไม่มีอาการคัน ไม่มีอาการเจ็บ จึงไม่ได้ไปพบแพทย์ ไม่แน่ใจว่าจะลุกลามหรือเป็นอะไรมากหรือไม่ จึงอยากขอคำแนะนำการดูแลเบื้องต้นด้วยค่ะ
อาจต้องมาประเมินอย่างละเอียดแนะนำมาพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
ครับก็ครบกันไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาด้านสุขภาพสามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ